พระวิชัยสิริชัยโยพระครูบดิกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโส พระภิกษุรุ่นที่ยี่สิบหก seventy-six พลิกโลก วัดพระธรรมกายนางาโนวัดพระธรรมกายโตเกียววัดพระธรรมกายปาล์มบีชกมิตเค กัวบาร่ากมิต โยชิโอ กัวบาร่ากมิตจันยากัวบาร่ากมิตสิทธาจินดาสัมพันธ์ลูกๆชาวต่างประเทศด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระธรรมกาย อันนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน คุณของมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารนอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีปและดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง และสวดสรรเสริญ คุณของพระธรรมกายคุณของมหาปูชนียาจารย์ผ่านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระธรรมกาย ที่สว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอด ทางทางโลกและทางธรรม สมบูรณ์ทางวิชาและดรณะถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ มีดวงปัญญาสว่างไสว มีญาณทัศนะกว้างไกล มีดวงตาแจ่มใส ทั้งมังสจักสุ ทิพยจักสุปัญญาจักสุสมันตจักสุ และธรรมจักสุ ถึงคราวละโลก ขอให้บังเกิดด้วย ทิพยากาย ที่รุ่งโรจน์สว่างไสว ด้วยสหัสรังสีให้ได้ไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระผู้ปราบมาร จงทุกประการเทอญ นิพพานปัจจโยโหตุ ก็ให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันลงไปในกลางดวงบุญสว่างถวายพรันเทินสา ธุตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุมบันติปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้บุญส่งผลสถิตเร็วแรง ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ในปัจจุบัน มั่งคั่งมั่งมีสร้างบารมีกับดุสิตบุรีอย่างสง่างามมากทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ